ลืมชื่อน้องซะแล้ว รายงานตัวค่ะรายงาน เอ้ยซุปมะเขือขอบคุณนะคะซุปเปอร์มัมขอบคุณค่ะ ไปถึงไหนแล้วเนาะยายยุงก็ ว่าจะไปคอมเมนต์ ก็เลยเห็นตา หนูกำลังไอ้นี่อยู่ตอบ คอมเมนต์เพื่อนอยู่ก็เลยนั่นแหละพยุงก็เลยเขาอยู่นั่นแหละ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ดีใจค่ะไล่เมื่อไรก็มีนะไม่รู้แต่ว่าเดาเอา อ้อนออนซอน คุณนะให้หัวใจมาด้วยเด้อขอบคุณนะคะพี่หนาวหรือยังคะ วันนี้อาบน้ำหรือยังวันนี้อาบน้ำยังนี่วันนี้อาบแล้วค่ะสระผมด้วย ขอบคุณนะคะ เมื่อวานนี่ จานอารมณ์ดีอารมณ์ดีลมโอ้ขายดีถ้าถึงยามเพราะว่ามันมีแค่ยามเดียวเนาะมันมีแค่ครั้งหนึ่งมีปีอะไรเหรอ ปีหนึ่งมี ขอบคุณนะคะ น้องวันละทิพย์ขอบคุณค่ะคุณอ้อนอาจารย์ออนซอน <laughs> แต่ว่าตอน เข้าไปตอนแรกแล้วที่นี่ของยายยุงมันหายเลยยายยุงเลยไปดูย้อนหลังให้ของน้อง ของใช่ไหมนั่นแหละขอบคุณนะคะมาแล้วนู่นน่ะเมื่อกี้เขานินทาเธออยู่แม่ชี ขอบคุณนะคะขอบค่ะถ้าเข้าห้องแล้วไม่ได้แยกเขี้ยว <laughs> ไปไปไป คุณได้ฟังกินกล้วยต้ม <laughs> กล้วยต้มมีวิตามินใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะซุปเปอร์มัมคุยแต่ยายยุงก็ไม่มีอะไรจ้าขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะ นี่ โอ้ย ไหมคะ <laughs> เดี๋ยวอะไรคือไม่ได้ดอกเดี๋ยว FC ยายยุงจะขาดต้องมาเป็นเพื่อนกันเนาะ ขอบคุณนะคะ เพิ่งมาถึงห้องขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลย อะไรจะไล่อย่างน้องนานั่นแหละเอาแค่20 นาที <laughs> เมนกะอย่างนั้นขอบคุณนะคะเห็นแล้วครับนั่นแหละเขาเรียกตำหยาน <laughs> ขอบคุณนะคะ <laughs> แม่ชี้หายใช่นั่นแหละ FC ยายยุงนั่นแหละ สงสัยขายของดีวันเนี้ย ยังอยู่ค่ะวรทิพย์ยังอยู่ไอ้เนาะ ยายยุงขึ้นตอน ทุ่มเท่าไหร่ ทุ่ม 22ใช่ ขอบคุณนะคะ แวะมาทักทายกันค่ะ แวะมาถามกันจะเอ๋จะเอ๋เนาะแต่เมื่อคืนนี่น้องไม่ได้ไลน์ดอกเพราะเมื่อคืนเราตอบคอมเมนต์กันอยู่เนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยแวะมาทักทายกัน ไม่รู้ว่าแม่ชีไปเต้นอยู่ไหนแล้วยังไม่มาเลยวันนี้ <laughs> สงสัยขายของอยู่ฝนไม่ตก ถ้าฝนไม่ตกจะขายของดีอย่างว่าอะไรเดี๋ยวเนาะขายของถ้าฝนตกเอ็ดดีแหละเอ็ดดีแหละอย่ายุงลืม เขาชื่ออะไรฮะ <laughs> โอ้ยอย่ายุงหมดถ้าไปคิดถึงทุกคนอื่นเนาะลืมคิดถึงขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนเลย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ6 ล้านดวงตายังอยู่เป็นเพื่อนโอมเฮ้ยโดยยุงกระไดขอโทษขอโทษ ขอโทษที่ลืมชื่อ <laughs> แต่ว่าไม่ลืมหน้าดอกเนาะน้องก็มีอะไรมีงานทำเนาะเวลาว่างก็แวะมาทักทายกันค่ะเหมือนยายยุงแหละเวลาว่างนอนหลับ <laughs> คนให้ดาวคนแรกได้เนี่ยขอบคุณนะคะไม่ใช่คนแรกคนที่สอง ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชายไทย แห่งหมู่บ้านหนองจำหนูไม่ได้สวัสดีค่ะ น้องหง สวัสดีนะคะมันอร่อยนะเห็นไหม คุณออนเพลงหน้าอะไรหน้าอย่างเงี้ยนะก็เลยทำตามเข้าไปก็เลยไม่กล้าใส่เพราะว่า เดี๋ยวให้มันผ่านก่อนจักจะผ่านหรือไม่ผ่านไม่รู้หรอก <laughs> ยุงอ๋อไม่ตกค่ะไม่ตกไม่ตกตั้งแต่เช้าแล้วไม่ตก ยายยุงขึ้นทุ่ม 20อ๋อนี่โอ้ยังจำได้ <laughs> จำได้ทุกอย่างเลยนะสมบัติสัจจิการมาแล้วเด้อนรทีเด้อ มาอยู่ค่ะมาช้าแต่ก็มา ใช่ไหม ยายทำอะไรให้กินวันนี้ยายทำอะไรต้มกล้วย <laughs> ยายต้มกล้วย ขอบคุณทุกคนนะคะที่แวะมาทักทายเป็นเพื่อนกัน แวะมาค่ะแวะมาคุยกัน ทักทายกันนะไม่รู้แต่ว่าเดาเอา อ้อนออนซอน คุณนะให้หัวใจมาด้วยเด้อขอบคุณนะคะโอ้ขายดีถ้าถึงยามเพราะว่ามันมีแค่ยามเดียวเนาะมันมีแค่ครั้งหนึ่งมีปีอะไรเหรอ ปีหนึ่งมีขอบคุณนะคะ เมื่อวานนี้ จานอารมณ์ดีลมดีลม โอ้ยโอ้ยจำตั้งไหนทีนี้ว่าลืมชื่อน้องซะแล้ว รายงานตัวค่ะอะไรค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะยายนะ ขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวยายยุงก็จะไปเที่ยวด้วยเด้อ ตักน้ำไว้ให้ ขอบคุณนะคะ เมื่อวานนี้ จานอารมณ์ดีลมดีลม เนาะน้องเขามาทีหลังเขาจะผ่านแล้วแหละแต่ว่าน้องเขามีเวลาในคนก็บ้านน่ะ มันได้อะไรเป็นหลายอย่างแหละเนี่ยก็ได้เหมือนยายยุงนี่แหละแต่ว่านี่มันต้องถึงกี่นาทีไม่รู้เด้อ บอกได้เด้อ <laughs> ได้ยินไหมทั้งสองท่านขอบคุณภูมินี่ บ้านเจ้าของก็อยู่ชัยภูมิแหละแต่ว่ามันอยู่ติดโคราชดีเหรอ <laughs> ก็เลยบอกนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะไปโอเคเราไปเที่ยวสารคามกันนะคะวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะเด้อว่า สมบัติแล้วสมบัติฝนตกไหมวันนี้น้องน้ำฝนตกแต่เช้าเลย ขอบคุณนะคะแต่ว่าตอนบ่ายไม่ตกแล้วแหละเห็นเขาไล่อยู่ขอบคุณนึกหายอีกแล้วสมบัติ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยคลิปไหนว่ามีแทกนั่นแหละตั้งแต่ทำมาแล้วยังไม่เจอแดงเจอเหลืองจักทีก็เลยไม่ค่อยจะรู้อะไรมากมายเพียงแต่ ดูเพื่อนๆเนาะที่เขาจะบอกว่าอย่าใส่ยากันยุงอย่ายุงก่อน <laughs> ไปนั่งตรงนี้น่ะมันไม่มียุงกัดหรอกแต่ถ้านั่งแต่ข้างนอกที่ตรงนั้นน่ะ <laughs> อุดอ่ะมาแล้วค่ะคุณอ้อนมาแล้วค่ะเด้อสวัสดีค่ะคุณอ้อน ได้วันละ2 คลิป3 คลิป <laughs> แต่ก็อยากทำเนาะพอทำมาถึงนี่เราทำมานานแล้วก็จะทิ้งไปก็คิดเสียดายเนาะ ทำไปเรื่อยๆนี่มันต้องถึงกี่นาทีไม่รู้เด้อ บอกได้เด้อ <laughs> ได้ยินไหมทั้งสองท่านขอบคุณนะสวัสดีครับสจ.สจ.เกษตรนี่จักไปไล่ยักทีไม่ดอก มาโอมเฮ้ยโดยยุงกระไดขอโทษขอโทษ ขอโทษที่ลืมชื่อ <laughs> แต่ว่าไม่ลืมหน้าดอกเนาะถ้าทำไม่ผิดกฎนั่นแหละเจ้าของที่อะไรที่เขาบอกว่ามันคือการผิดกฎก็คือ ลบหลีกลบเลี่ยง เอาอันที่ไทยเนาะมาทีไรก็มีเพื่อนอยู่เป็นเพื่อนมีเพื่อนเป็นเพื่อน ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆเลย นั่นแหละตั้งแต่ทำมาแล้วยังไม่เจอแดงเจอเหลืองจักทีก็เลยไม่ค่อยจะรู้อะไรมากมายเพียงแต่ ดูเพื่อนๆเนาะที่เขาจะบอกว่าอย่าใส่นี่มันต้องถึงกี่นาทีไม่รู้เด้อ บอกได้เด้อ <laughs> ได้ยินไหมทั้งสองท่านขอบคุณนะ ก็ยังทักทายกันอยู่แต่ว่าลืมชื่อเฉยๆ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากๆค่ะวันนี้ฝนตกไหม ฝนอยู่กรุงเทพ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากๆเนาะขอบคุณค่ะเริ่มเวลา ค่ะพี่ยุง เริ่มเวลาค่ะขอบคุณค่ะสีร้านดวงตายังอยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณทุกคน พี่ยุงไม่รู้ อ๋อ คลิปอันไหนบอกพยุงเบิ้ง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ไปเนี่ยที่ไหนได้ เขามีรถทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถใหญ่รถน้อย ไปเขาไปถึงก่อนแล้วเจ้าของเดินต๊อกต๊อกต๊อกไม่ถึงจักที ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะยายนา ขอบคุณมากๆ เลย เดี๋ยวยายยุงก็จะไปเที่ยวด้วยเด้อ ตักน้ำไว้ให้ อ้าว สวัสดีค่ะ ซุปเปอร์มัม สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ แวะมาทักทายยายยุง โอ้โห วันนี้ยายคนเลย ขอบคุณมากๆ โอเค อ๋อ ฝนก็ไม่ตก โทมัสฝนก็ไม่ตกเนาะ ยังอยู่ขาดอีก ยายทำอะไรให้กิน วันนี้ยายทำอะไร ต้มกล้วย <laughs> ยายต้มกล้วย ขอบคุณค่ะ สีร้านดวงตายังอยู่เป็นเพื่อนกัน ขอบคุณมากๆ เลยค่ะ ขอบคุณทุกคน ไปเที่ยวหรือยังเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวยายยุงก็ไปเที่ยว เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วไปเที่ยว แต่ว่าต้องไปเที่ยวสารคามก่อน <laughs> เนาะ ไป เฮ้ย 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 มีมวยด้วย มีแท็ก